สวัสดีครับ เอฟ ซี น้องมานะครับ ตอนนี้ ผมกำลังจะเดินทางไป ไปหาคุณหมอนะ กำลังเดินทางไปร้อยเอ็ดนะครับ วันนี้เราพักอยู่ที่ขอนแก่น บ่ได้ถ่ายคลิปตอนบรรยากาศตอนเช้าให้แม่ๆเบิ่งเลยฟ้าวแรง มากะ มาล้างหน้า นอน กะเพิ่งเพิ่งตื่นอาบน้ำ อาบเสร็จ สิว่าน้องมานะหายไปไสน้อมื้อเช้านี้คือบ่ถ่ายคลิปน้อ อ้ายเอ๋ยอ้ายอย่าหลายใจได้ ตอนนี้เป็นเวลาบ่าย บ่ายโมงแล้วนะครับ เที่ยงจะบ่าย โค้งสุดท้ายแล้วครับ สำหรับ โอ้ย เดี๋ยวจะไปสกลนครพรุ่งนี้แล้วเนี่ย
ตื่นเต้นบ่
ตื่นเต้นแต่บัดนี้
ตื่นเต้นตื่นเต้น แม่แม่มาหาหลายบ่น้อเป็นจั่งใดน้อ
แม่แม่มาหาหลายบ่อิหยังจะเกิดให้มันเกิดเนาะ
เอ้า แบบใดก็
อิหยังจะเกิดก็ให้มันเกิด ฝนฟ้าอย่ามาตก อย่ามาหยัง
ฝนก็พัดไป
หยุดสต็อปก่อน ก็สิตกตกมื้อนี้อยู่สกล ตกมื้อนี้ มื้ออื่นอย่าตก เคลียร์กันแล้ว
ตกมื้อนี้อยู่ร้อยเอ็ด
ตกอยู่นี่อยู่สกล อย่าตกอั่น
โอ้ตกมื้อนี้อยู่สกล
ตกอยู่ร้อยเอ็ดก็สิหามหัวอีกตั่ว
ได้ โอ้หลวงพ่อ
เมื่อคืนเนี่ย เพื่อนเพื่อนจาก เพื่อนเพื่อนพี่พี่จากระเบียบแล้วก็ซานเล้านะครับ ให้กำลังใจ นึกว่าสิบ่มีคนรู้จักก็มีคนรู้จักเราอยู่ตั่วนี้เนาะ
ว่ากันอ๋อ
ขอบพระคุณด้วยนะครับสำหรับรางวัลน้ำใจ ขอบคุณหลาย ๆ ที่มาหามาจับมือก็ดีใจแล้วครับ ว่าแต่มาหาขอบคุณแม่แม่นำเด้อ แม่แม่คืนนี้เอาทิปมาให้ขอบคุณหลาย ๆ นะครับ
เขาไปอยู่เขาไม่เห็น
หน้าสดก็สิแหล่ดำแหน่จักหน่อยนะ มื้อนี้สิได้ไปจ่ายค่าน้ำไหม เหมา เหมาน้ำแจกทั้งวงนะครับ
เอาน้ำยาสุภาพแจกวันที่สามสิบ
ในนามน้องมานะ เอฟ ซี น้องมานะทุกคน
ไปพี่น้องเข้ามาไลฟ์ได้ ไม่ใช่ยีเลย แต่มองไม่เห็น
ทั้งเบิดที่ให้คือทั้งใจที่มี เขายังว่าบ่ดี แล้วสิให้ข้อยนั้นเฮ็ดจั่งใด กล้องสิสั่น สั่นแหน่จักหน่อยเด้อครับ จวดเลย จวดเลย วันนี้นะมี มีคนเซอร์ไพรส์เราด้วยนะครับ เดี๋ยวจะให้อา อาแคทไป ไปรับ เดี๋ยวให้เลาถ่ายคลิปให้เบิ่งนะครับเด้อว่าของผู้ใดเซอร์ไพรส์ เฮ็ดจั่งใดจะเอาไปได้บ่ก็ต้องรอติดตามนะครับ ขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดี เดี๋ยวไปดูตอนรับ แต่ว่าน้องมานะอาจจะบ่ได้ไปรับน้องมานะสิเป็น ไปนี่ไปหาคุณหมอนะครับ น้องมาไป น้องมานะไปให้วิตามินก่อน
เงินทางบ้านเลย ไม่มันไปไม่คุยเพื่อน
โอ้ย อยากกลับบ้าน อยากไปเบิ่งเรือน อยากไปเห็นบ้านกับตา ว่าเป็นจั่งใดเฮ็ดจั่งใดแล้ว คุณย่ายังบ่ได้ถ่ายคลิปมานะครับ ให้มันอั่น เพิ่นให้มันคืบหน้าก่อนจักหน่อย
สองสามมื้อนี้คุณย่าเหียคุณย่าติดธุระเลี้ยงวัวเลี้ยงควายก็เลยบ่ได้อัปเดต
มื้อน้องมานะไปบ้านจั่งไปเบิ่งนะครับ เบิ่งนำกัน
ว่าน้องปาเปิดเทอมแล้วเนาะ
สิแม่น สิถ่ายให้เห็นทุกซอกทุก ทุกซอกทุกมุม
ก็ยากนิดหน่อย
จะขี่เครื่องบินเดะเนาะ จะขี่เครื่องบินเดะ ไปท่าอยู่ อั่น กรุงเทพเด้อ สิขี่เครื่องบินไปหา
เอ้ย ขึ้นจากอุบลขึ้นจากอีสานเลย เออไปเลย
ก็จากอุดร
ไปเลยกับมีเครื่องบินนะ
มีบ่ เว้าคือแท้เดะ
ให้เวลาพักผ่อนตัวเองไป
ว่า เบิ่งก่อน ต้องลอง เราต้องลองใช้ชีวิตด้วยเจ้าของ ยืนด้วยขาเจ้าของ ลำแข้งเจ้าของ
รอวันวัน
เพราะว่าไปขึ้นมันก็บ่ได้ยากเดะล่ะ ถ้าเราจองไว้แล้ว
เขาบ่ฮู้อิหยังเขาเขาไปถาม บรรยากาศถาม บ่ฮู้หยังเขาแค่ถาม ทางนี้ไปไส หยัง
อาจจะว่าบ่ บ่ บ่ค่อยชัดนะครับ เพราะน้องมานะ อั่น ดึง ดึงอันนี้อยู่นะครับ เดี๋ยวไปเจอกันคลิปต่อไปนะครับ เพิ่งตื่นนะครับแม่แม่ สวัสดีครับ